ราคาไทยมาแล้วนะครับผมสำหรับ iPhone SE รุ่นล่าสุดปี 2022 นะครับผมจะราคาประหยัดโดนใจกระเป๋าตังค์ของทุกคนหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวมาฟังกัน หลังจากที่ตี๋โอได้ทำคลิปพูดถึงสเปคไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเล่ารายละเอียดคร่าวๆไปแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงราคาไทยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทาง Apple ได้ประกาศราคาในประเทศไทยออกมาแล้วนะครับผมราคานะครับผมจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ความจุด้วยกันนะครับผมซึ่งความจุเนี่ยมันจะมีความจุตั้งแต่ 64 กิกนะครับผมและก็ 128 กิกนะครับแล้วก็ 256 กิกนะครับผม โดยราคาที่ตัวเริ่มต้นนะครับผม 64 กิกเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับผมและ 128 กิกมีราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับผมและความจุสูงสุดนั่นคือ 256 กิกเนี่ยก็จะอยู่ที่ 21,900 บาทนะครับซึ่งใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กด subscribe Channel ตี๋รีวิวยังไงก็ฝากกด subscribe Channel ตี๋รีวิวด้วยละกันถ้าได้เครื่องจริงมาแล้วเนี่ยก็จะทำการรีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมรวมไปถึงใครที่มีเพื่อนๆเล็งสนใจ iPhone ตัวเล็กสเปคแรงตัวแบบที่มันสามารถใช้ 5G ได้นะครับในราคาเบาๆเนี่ยก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ